เอาของเราไปหอยสูดแวนบ่เครื่องสายแห้ง สายแห้งเครื่องหน่อยสูดแวน
ขุนแผนนครศรี
ว่าเป็นฟ้าเดิมเลย แม่นฟ้า
พร้อมหรือยัง เฮ้ยฟ้ากลับมาใหม่แล้วใจเย็นๆใจเย็นๆเอามา
โอ้นี่พลาดไปเลย
ลูกต่อไปครับท่านผู้ชมครับรอบ8คานสุดท้าย
กันมาถารุ่นมึง
เต้กับเต้เต้ไหนจะแรงกว่ากันและเต้ไหนจะพร้อมมากกว่ากันคู่ต่อไป
เสียวรถทางสี่แล้ว บ่ได้วะ เออ
ผู้ชนะคู่นี้ครับธนภพพิสวรรณยิงเสกในรอบ8ครับ
เครื่องรถโดน
สจนัมเบอร์วันภาคนครสวรรค์ สุรินทร์วางทองสบอยุธยา ภาคกิจขอนแก่นครับเจอกับเอิร์ธสมุทรสาคร ตัวเลขสำคัญเสมอ ขอบคุณเต้นแคมชาร์ปด้วยครับซื้อของฝากมาฝากนะครับคอบล่าอุบล ต้าดังอุบลครับ เอลปิยะธรรมรงค์
โอ้ยยังรับจัด
เจ๊หญิงครับอย่างเราเป็นผู้บรรยายเนี่ยจะต้องเข้าสู่โลกสากลให้ได้ นอกจากภาษาอังกฤษที่เราแข็งแรงแล้วเนี่ยภาษาไทยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาบรรยายภาษาเขมรนะฮะ ภาษาเขมรก็ต้องเข้านะฮะ ลองสมองเมียนพระเมียนไร่เมียนละอเจ็ดขนวังก็ได้ติดรึกขนคร ห้องไรพิงยิ้มรอบก็ได้ จระไม่จระไม่จำเป็นจระไม่จำเป็นเพราะมุนไตร ภาษาเขมร ต่อด้วยพม่า มีเงินราคาชิเตอร์ ชิเนียมัจจา ห้องเลยห้องเตอร์ ปวดจะได้ออกมาเที่ยว แล้วก็ฟาวกันอีก ขณะนี้ 2:05 นะครับ เพลินๆนะอากาศเย็นๆสบายๆครับวันนี้ ขอบคุณเลโก้76ครับ พกสนุกเลโก้ อะไรแบรนด์เนมเลโก้เสียเติ้ลออปชั่น วัยรุ่นแบรนด์เนม เข้าสู่ตู้เด่นชัยเข้าสู่เล็กเมืองนนท์สมพงษ์คลอง7ครับ วงล้อเอสตรองสีที่7วงล้อฟอลคอน ที่สุดของวงล้อเมืองไทยครับ ล้อเพลงสกรู304เอาอีกแล้ว มีอย่างพักวินด้วยนะครับพร้อมมาทางห้อง คุณช่างสีครับชื่อครับ ขุนแผนนครศรีครับ โอ้โห เรียบร้อยครับเป็นไปได้ครับ โอ้โหพี่ ที่ทางรายการ